ผักและผลไม้สดเป็นสารอาหารที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และยังช่วยปรับสมดุลของร่างกาย โดยองค์กรอนามัยโลกกำหนดเกณฑ์การทานผักและผลไม้สด โดยวันละ สี่ร้อยถึงหกร้อย กรัม ซึ่งผักที่เรานำมาปลูกนะคะ ก็คือ watercress หรือสลัดน้ำ ซึ่งประโยชน์ของ watercress เนี่ยประกอบไปด้วยแร่ธาตุวิตามิน และกากใยอาหารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ และต้านมะเร็ง ทั้งนี้ยังช่วยลดระดับน้ำตาลไขมันคอเลสเตอรอลในเลือด แต่การกิน watercress ในปริมาณมากเนี่ยอาจส่งผลเสียต่อไต ดังนั้นเราควรกินในปริมาณที่พอเหมาะค่ะ
คุณจะแน่ใจได้ยังไงว่า watercress ที่คุณซื้อมาตามท้องตลาดจะปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเราสามารถนำ watercress มาปลูกเองได้ง่าย ๆ ที่ไม่เสียเวลาและเสียแรงในการดูแล แต่สามารถมี watercress ที่สะอาดและปลอดภัยในการมาใช้ปรุงอาหาร มันจะดีกว่าไหมคะ
โดยโครงงานสมาร์ทฟาร์มของเรานะครับ จะเปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า โดยผ่านโซลาร์เซลล์ จากนั้นนำกระแสไฟฟ้าที่ได้ไปเป็นพลังงานให้กับแผงควบคุมครับ
นอกจากกระแสไฟฟ้าที่เราได้พลังงานให้แก่แผงควบคุมแล้ว เรายังได้พลังงานให้แก่ปั๊มน้ำเพื่อสูบน้ำไปใช้ในโรงเรือนสมาร์ทฟาร์มของเราอีกด้วย
ซึ่งเราจะใช้แผงควบคุม Arduino ในการวัดความชื้น และควบคุมหัวฉีดน้ำ เมื่อความชื้นถึงตามที่เราได้เซตไว้ Arduino จะสั่งการให้หัวฉีดน้ำพ่นน้ำออกมาด้วยระบบอัตโนมัติ และจะมีการแจ้งเตือนสถานะผ่านทางสมาร์ทโฟน ซึ่งเราสามารถควบคุมหัวฉีดน้ำผ่านทางสมาร์ทโฟนได้อีกด้วย
และนี่ก็คือหน้าตาของแอปสำหรับแจ้งเตือนสถานะของเรานะครับ ซึ่งวงกลมใหญ่ๆสองวงที่เราเห็นนี้ก็คืออุณหภูมิกับความชื้น ตรงนี้จะเป็นตัวตั้งค่าอุณหภูมินะครับ เช่นเราตั้งไว้ที่ สามสิบ เมื่ออุณหภูมิถึงค่าที่กำหนด ระบบจะสั่งการให้ปั๊มน้ำทำงานครับ
ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวตั้งค่าความชื้น ซึ่งทำงานเหมือนกับการตั้งค่าอุณหภูมิ อันนี้จะเป็นตัวตั้งเวลาในการทำงานของปั๊มน้ำ ซึ่งสามารถตั้งค่าได้ตามความต้องการและความเหมาะสมต่อตัวพืช โดยทั้งหมดจะเป็นการตั้งค่าในระบบอัตโนมัติค่ะ ส่วนที่อยู่ด้านล่างจะเป็นการสั่งเปิดปิดโดยระบบแมนนวล โดยเราจะเลือกเปิดปิดได้เองค่ะ
ดังนั้นการปลูกผักโดยการใช้สมาร์ทฟาร์มออร์แกนิกจึงเป็นการปลูกที่ไร้ซึ่งการตกค้างของสารเคมี ซึ่งจะไม่ส่งผลเสียเรื่องของสุขภาพตามมา และยังเป็นการพัฒนาระบบเกษตรสมัยใหม่ให้กับประเทศชาติด้วยครับ